Yeah, I'm about to fade away, 'cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And as you fade away.
สรุปเนื้อหานิยายเรื่องสกิลสุดพิสดารกับมื้ออาหารในต่างโลกเล่มที่ 12 ตอนที่ 5 ไวโอเลตเบอร์รี่คือที่สุด มุโคดะย้ายไปที่ห้องครัว และเริ่มทำอาหารเย็น มุโคดะนึกถึงเรื่องที่โลกเดิม เขาได้ของฝากมามากมายจากพ่อและแม่ แต่ก็กินมันหมดไม่ทัน มุโคดะจึงได้ลองค้นหาสูตรการทำอาหารจากทางออนไลน์ และลองทำมันดู และในตอนนี้เขาก็คิดจะทำมันอีกครั้ง ระหว่างนึกถึงเรื่องนั้น มุโคดะก็ไปหาวัตถุดิบที่ยังขาดมาจากเน็ตซูเปอร์ สิ่งที่มุโคดะวางแผนจะทำในวันนี้ก็คือเนื้อ3อย่างราดด้วยซอสเบอร์รี่ไวโอเลตมุโคดะใช้เบอร์รี่ไวโอเลตที่ได้มาจากใน dungeon มาเป็นองค์ประกอบหลักในการทำซอสเบอร์รี่นั้นเข้ากันได้ดีกับเนื้อสัตว์ทุกชนิด เป็นอาหารที่มีสไตล์ และการใช้เนื้อ3ประเภทในการทำก็ทำให้มันดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นไปอีก เหมาะสำหรับคำขอของพวกเฟลมาก ถ้าเราใช้เบอร์รี่ไวโอเลตมาทำของหวานด้วย ก็น่าจะดีเหมือนกันนะ ตอนนี้เรามีตู้เย็นแล้วด้วย ดังนั้นมันน่าจะออกมาดี อย่างแน่นอน มุโคดะพึมพำกับตัวเองเช่นนั้น แล้วมุโคดะก็ตัดสินใจทำของหวานด้วยในวันนี้มุโคดะตัดสินใจที่จะทำเยลลี่โยเกิร์ตราดด้วยซอสเบอร์รี่ไวโอเลตถ้าจะทำเยลลี่โยเกิร์ตก็ต้องใช้เวลาในการให้มันเซ็ตตัว แต่ก่อนอื่นเราต้องเช็คตู้เย็นดูก่อนว่ามันสามารถใช้ได้หรือเปล่า เพราะถ้ามันพังหรือใช้การไม่ได้ เราก็ไม่สามารถทำเยลลี่โยเกิร์ตได้สำเร็จ และมันจะเสียของเปล่าๆ อย่างไรก็ตาม เพื่อที่จะตรวจสอบว่าตู้เย็นสามารถทำงานได้ดีหรือไม่ มุโคดะจึงได้หยิบมันออกมาจากใน item box เฟลเคยบอกว่าหากเราวางหินเวทไว้ตรงช่องกลางวงกลมเวทมนต์ที่ด้านบนตู้เย็น ตู้เย็นก็จะเริ่มทำงาน มุโคดะจึงลองวางหินเวทขนาดเล็กที่มีอยู่ ซึ่งดูเหมือนมันจะพอดีกับรอยบุ๋มที่อยู่บนหลังตู้เย็นได้พอดี ชั่วครู่หนึ่งวงกลมเวทมนต์ก็เรืองแสงเล็กน้อย และในเวลาเดียวกันก็มีเสียงหึงหึงดังออกมาจากในตู้เย็น จากนั้นมันก็เริ่มทำงาน เมื่อเปิดประตูตู้เย็นดู มุโคดะก็ได้พบว่าภายในตู้เย็นนั้นเย็นพอๆกับตู้เย็นในโลกเดิมเลย เอาละถ้าไม่มีปัญหากับตู้เย็นแล้ว เราก็มาเริ่มทำเยลลี่โยเกิร์ตกันเลยดีกว่า เริ่มจากแช่เจลาตินผงลงในน้ำ จากนั้นก็อุ่นนมและน้ำตาลในหม้อ พอเสร็จแล้วก็ใส่เจลาตินที่ละลายน้ำแล้วลงไป จากนั้นก็ใส่โยเกิร์ตธรรมดาที่คนจนเนียนแล้วลงไปในหม้อก่อนจะผสมให้เข้ากันที่เหลือก็แค่ใส่มันเข้าไปในภาชนะแล้วปล่อยให้มันเย็นตัวเยลลี่ก็จะเซ็ตตัวของมันเองสำหรับเฟลโดราจังและซุยมุโคดะจะใส่เยลลี่ที่ทำเสร็จแล้วในชามขนาดใหญ่พิเศษที่ซื้อมาจากเน็ตซูเปอร์นี่คือสิ่งที่เหล่าสามสหายทุกคนจะต้องการแน่นอนต่อไปก็เป็นการทำซอสเบอร์รี่ไวโอเลตที่จะเอาไว้ราดเยลลี่โยเกิร์ตสิ่งนี้จะต้องทำให้เย็นตัวอย่างทั่วถึงด้วยดังนั้นทางที่ดีควรจะทำไว้ล่วงหน้าขั้นแรกก็หั่นผลเบอร์รี่สีม่วงออกครึ่งนึงวิธีนี้จะทำให้น้ำของเบอร์รี่ออกมาได้ง่ายขึ้นและเนื่องจากเบอร์รี่ไวโอเลตมีขนาดใหญ่มุโคดะจึงคิดว่าหั่นออกครึ่งหนึ่งแบบนี้เป็นขนาดที่พอดีมากจากนั้นก็ใส่เบอร์รี่ไวโอเลตที่หั่นแล้วน้ำตาลทรายและน้ำมะนาวลงไปในหม้อจากนั้นก็ตั้งไฟให้ร้อนต้มจนน้ำเดือดน้ำตาลทรายละลายและส่วนผสมจะเข้มข้นขึ้นเท่านี้ก็พร้อมรับประทานสิ่งที่ต้องทำต่อไปก็คือต้องทำให้มันเย็นลงเมื่อของหวานพร้อมแล้วก็ถึงเวลาสำหรับเนื้อมุโคดะจะใช้เนื้อ3อย่างจากในดันเจียนนั่นก็คือเนื้อของกิกันโทมิโนทอเนื้อของล็อกเบิร์ดและเนื้อของเลดบอทำเนื้อกิกันโทมิโนทอเป็นเนื้อย่างในเตาอบส่วนล็อกเบิร์ดนั้นนำไปผัดและเนื้อของเลดบอเอาไปย่างในกระทะเครื่องปรุงที่ใช้มีเพียงไม่กี่อย่างก็คือเกลือและพริกไทยเพราะเมนูนี้จะเสิร์ฟพร้อมกับซอสเบอร์รี่ไวโอเลตจึงไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องปรุงที่เยอะอะไรระหว่างที่ย่างเนื้อมุโคดะก็รอให้ซอสเบอร์รี่ไวโอเลตเย็นตัวลงไปด้วยแต่ว่าถึงจะพูดเองก็เถอะทักษะการทำอาหารของฉันเนี่ยดีขึ้นมากเลยนะเนี่ยในอาชีพก็มีเขียนบอกไว้ว่าพ่อครัวอยู่ด้วยและเมื่อเลเวลเพิ่มขึ้นค่าต่างๆก็เพิ่มขึ้นด้วยแหละมั้งคิดว่านะนี่ฉันไม่ได้แกล้งทำเป็นพ่อครัวตัวจริงหรอกนะมุโคดะพูดกับตัวเองเช่นนั้นเอาตามตรงนักผจญภัยนั้นไม่ใช่อาชีพหลักของมุโคดะอีกแล้วโดยส่วนตัวมุโคดะคิดว่าตัวเองทำงานเป็นพ่อค้าเป็นหลักแต่เขาไม่สามารถทำอะไรเหมือนพ่อค้าคนอื่นๆได้เลยถึงกระนั้นก็ไม่เป็นไรขณะที่คิดแบบนั้นมุโคดะก็ขยับมือทำซอสเบอร์รี่ไวโอเลตสำหรับราดเนื้อต่อไปใส่ผลเบอร์รี่สีม่วงที่ผ่าครึ่งไวน์แดงซีอิ๊วน้ำส้มสายชูน้ำผึ้งเกลือและพริกไทยลงไปในหม้อจากนั้นก็เคี่ยวจนเข้มข้นเล็กน้อยหยดซอสไวโอเลตเบอร์รี่ลงไปในเนื้อกีกันโทมิโนทอย่างเล็กน้อยเพื่อชิมมัน อร่อย ซอสมีรสชาติที่แตกต่างจากปกติ มีความสดและเหนือสิ่งอื่นใดเลย คือมีรสชาติที่อร่อย ซอสผลไม้รสหวานอมเปรี้ยว เข้ากันได้ดีกับเนื้อสัตว์อย่างน่าประหลาดใจ ขณะที่มุโคดะกำลังบ่นพึมพำเช่นนั้น เขาก็รู้สึกได้ถึงสายตาที่จ้องมองมาอย่างกดดัน จากประตูทางเข้าห้องครัว แน่นอนว่าคนที่เฝ้าดูมุโคดะอยู่นั้น คือสามสหายจอมตะกะ อย่างเฟล โดราจัง และซุย เฮ้ย เจ้าขี้โกงนะที่กินมันแค่คนเดียว ใช่ใช่เอามาให้พวกเรากินเร็วๆเข้าสิ ข้าหิวแล้ว ซุยเองก็หิวแล้วเหมือนกันนะ เฮ้ยฉันแค่ชิมอาหารเองนะ เอาน่าเอาน่าใกล้จะเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะเอาไปเสิร์ฟให้ทันทีเลย รอแป๊บรอแป๊บ เมื่อมุโคดะบอกแบบนั้น ทุกคนก็กลับไปที่ห้องนั่งเล่นอย่างไม่เต็มใจ และพูดว่ารีบๆเอามาให้ข้ากินซะละมุโคดะเริ่มจัดเตรียมอาหารให้สามสหายจอมตะกะ เขาซื้อจานแบนสีขาวขนาดใหญ่พิเศษมา โดยคิดว่าน่าจะจัดวางได้สวยงาม ขั้นแรกให้จัดเนื้อของกิกันโทมิโนทอย่างที่หั่นบางๆ เป็นเหมือนกลีบดอกไม้ แล้วตกแต่งตรงกลางด้วยใบสาระแหน่ จากนั้นก็โรยด้วยซอสไวโอเลตเบอร์รี่ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสำหรับเนื้อชนิดแรก ต่อไปให้จัดเรียงเนื้อล็อกเบิร์ดพัดบนจานสีขาวขนาดใหญ่ใบเดียวกัน โดยให้เหลื่อมกันเล็กน้อยตรงมุมขวา ด้านบนก็ตกแต่งด้วยใบสาระแหน่เหมือนเดิม และปิดท้ายด้วยการราดซอสเบอร์รี่ไวโอเลตลงไป ส่วนเนื้อชนิดที่ 3 ปิดท้ายด้วยเนื้อของเลดบอลจัดเรียงเป็นรูปพัดบนจาน สีขาวขนาดใหญ่พิเศษใบเดียวกัน ตกแต่งด้วยใบสาระแหน่ที่ฐาน แล้วราดด้วยซอสไวโอเลตเบอร์รี่ เนื้อ 3 ชนิดกับซอสไวโอเลตเบอร์รี่สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พร้อมกับการแต่งจานที่สวยงาม มันหรูหราหมาเฮาและสีม่วงของซอสไวโอเลตเบอร์รี่ก็สวยงามน่ากินมากๆ แต่ไม่ใช่เวลาจะมาประทับใจกับผลงานการตกแต่งจาน มุโคดะต้องเอาไปเสิร์ฟให้พวกเฟล ก่อนที่พวกเฟลจะเข้ามากินหัวมุโคดะเพราะรอนานเกินไป และหลังจากนั้น อร่อย ซอสเปรี้ยวหวานนี้เข้ากับเนื้อได้อย่างน่าอัศจรรย์มาก ข้าเองก็คิดแบบนั้น อร่อย หลังจากที่ได้ชิมไปคำแรก เฟล โดราจัง และซุย ก็พูดออกมาเช่นนั้น ส่วนมุโคดะนั้น stun ไป 3 วิ เขารู้สึกผิดหวังอย่างมาก ที่เห็นทุกคนกินมันเข้าไปในทันทีที่เขาเสิร์ฟมัน มุโคดะเองก็ดีใจนั่นแหละ ที่พวกเฟลกินกันเข้าไปอย่างอร็ดอร่อย แต่มุโคดะก็คาดหวังว่าทุกคนจะเพลิดเพลินไปกับความสวยงามของการจัดจานที่มุโคดะได้บรรจงทำลงไป มันอาจจะเป็นความผิดพลาดก็ได้ที่คาดหวังสิ่งนั้นจากสามสหายจอมตะกะ เฟลกำลังกินเนื้อของกิกันโทมิโนทอโดลาจังกำลังกินเนื้อของเลดบอลและซุยกำลังกินเนื้อล็อกเบิร์ดอยู่มุโคดะจึงถามว่าพวกนายไม่คิดว่าอาหารมื้อนี้มีอะไรบางอย่างพิเศษบ้างเลยเหรอ เฟลก็ตอบว่าเป็นเนื้อ3อย่างที่อร่อยมาก โดลาจังก็บอกอีกว่าซอสนี้เข้ากันได้ลงตัวกับเนื้อเลดบอมาก เมื่อมุโคดะได้ยินโดราจังพูดอย่างนั้น มุโคดะก็คิดว่าเป็นอย่างนั้นเองเหรอ เฟลเองก็เอาเนื้อเลดบอเข้าปากในทันทีที่โดราจังบอก ก่อนที่เขาจะบอกว่าเป็นอย่างที่โดราพูดจริงๆด้วย ดูเหมือนเฟลก็จะถูกใจรสชาตินี้เข้าแล้ว ซุยเองก็สูบเนื้อเลดบอเข้าไปบ้าง ก่อนที่เขาจะบอกว่าจริงด้วย มันอร่อยมากเลย ใครๆต่างก็เห็นพ้องต้องกันว่ามันอร่อย มุโคดะเลยอดไม่ได้ที่จะกินมัน จากเนื้อ3ประเภทที่ราดด้วยซอสไวโอเลตเบอร์รี่ที่รวมไว้ในจานเดียว มุโคดะตักเนื้อเลดบอเข้าปาก ก่อนที่เขาจะบอกว่า โอ้ จึ้งมาก อร่อยมากเลยนะเนี่ย เนื้อเลดบอมีรสชาติของสัตว์ป่าเล็กน้อย ที่เข้ากันได้อย่างลงตัวกับซอสไวโอเลตเบอร์รี่รสหวานอมเปรี้ยวที่สดชื่น คราวนี้ลองกินเนื้อล็อกเบิร์ดข้างๆกัน ดูบ้างดีกว่า เนื้อล็อกเบิร์ดก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย ซอสรสหวานก็เข้ากันได้อย่างลงตัวมาก พอมุโคดะกล่าวเช่นนั้น เฟลก็พูดขึ้นมาว่า ใช่จริงด้วยแฮะ เฟลเห็นด้วยกับคำพูดของมุโคดะขณะที่เขากลืนเนื้อของล็อกเบิร์ดลงไป โดราจังเองก็พูดขึ้นมาว่า เนื้อของกิกันโทมิโนทอเองก็เข้ากันได้ดีกับซอสนี้เป็นอย่างมาก และก็เหมือนกับที่โดราจังพูดด้วยซอสเปรี้ยวหวานนี้ แม้แต่เนื้อของกิกันโทมิโนทอก็เข้ากันได้อย่างลงตัว เอ๊ะ ยังไม่พอยังไม่พอ ข้าขอเติมอีก เติมเยอะๆเลย เฟลซึ่งกินเนื้อ3ประเภทจนเกลี้ยงจานแล้ว พูดออกมาเช่นนั้น ตามมาด้วยโดราจังและซุยที่บอกว่า ข้าด้วย ข้าจะขอเติมเนื้อเลดบอและเนื้อกิกันโทมิโนทออีก ซุยขอด้วย ขอแบบพิเศษใส่ไข่ทั้ง3เนื้อเลยนะ โดราจังและซุยกล่าวตามเฟลและเริ่มขอเติมอาหารอีกครั้งเช่นนั้น มุโคดะจึงบอกว่าครับครับ จะไปเติมให้เดี๋ยวนี้แหละ ดังนั้นรอแป๊บนะ โอ้แล้วอีกอย่างเรามีของหวานให้กินในตอนท้ายด้วย ดังนั้นจงท้องไว้ใส่ของหวานด้วยนะ มุโคดะบอกกับพวกเฟลเช่นนั้น ของหวานงั้นเหรอ เมื่อซุยได้ยินว่าเป็นของหวาน เธอก็กล่าวถามกลับมาด้วยความสุขมากกว่าใครเช่นนั้น หลังจากนั้นเฟล โดราจังและซุยก็เพลิดเพลินไปกับเนื้อ3ประเภทที่แตกต่างกัน หลังจากขอเติมไปหลายครั้ง ในที่สุดมุโคดะก็อิ่มและมุ่งหน้าไปยังของหวานชิ้นสุดท้าย มุโคดะวางเยลลี่โยเกิร์ตดึงดังที่อยู่ในชามแก้วขนาดใหญ่พิเศษไว้ต่อหน้าพวกเฟล เพราะมันเป็นชามที่ใหญ่กว่าปกติ มุโคดะจึงรู้สึกเหนื่อยเมื่อต้องแบกมันมา แน่นอนว่าเยลลี่นั้นราดด้วยซอสไวโอเลตเบอร์รี่สีม่วงสดใส ของหวานสำหรับวันนี้คือซอสไวโอเลตเบอร์รี่ที่ราดบนเยลลี่โยเกิร์ตมันจะเย็นนิดหน่อยนะเพราะฉันเอาไปแช่เย็นในตู้เย็นเวทมนต์มุโคดะบอกเช่นนั้นเฟลจึงถามว่าโอ้เจ้าใช้เจ้าสิ่งนั้นงั้นเหรอมุโคดะก็ตอบว่าใช่แล้วฉันใช้มันแล้วละมันเย็นมากนะและฉันคิดว่าสามารถนำไปใช้ทำอาหารได้หลากหลายเลยละโดยเฉพาะของหวานแบบนี้พอมุโคดะบอกเช่นนั้นโดราจังก็พูดว่าว้าวข้าคาดหวังอยู่นะตามมาด้วยซุยที่บอกว่าอันนี้เนียนน่าอร่อยมากเลยเฟลก็บอกว่ารู้สึกสดชื่นในปากเป็นของหวานที่ใช้ล้างปากได้ดีเลยละเฟลบอกเช่นนั้นเยลลี่โยเกิร์ตเปรี้ยวสดชื่นได้รับความนิยมเช่นนั้นและชามขนาดใหญ่ของทุกคนก็หมดลงอย่างรวดเร็วเอ๊ะเจ้านายซุยขอเยลลี่เพิ่มได้ไหมซุยกล่าวถามมุโคดะเช่นนั้นดูเหมือนว่าซุยจะชอบเยลลี่เป็นพิเศษและเขาขอเติมมันอีกแต่เอ๊ะซุยจะเติมอีกแล้วงั้นเหรอใช่แล้วซุยอยากกินเยลลี่อีกเฮ้อซุยขอโทษนะฉันไม่มีให้เติมสำหรับเยลลี่โยเกิร์ตแล้วละมุโคดะไม่ได้เตรียมเยลลี่โยเกิร์ตแบบ refill เพราะคิดว่ามันเพียงพอสำหรับทุกคนแล้วซึ่งมันก็น่าจะเพียงพอเพราะเป็นชามที่ใหญ่เอามากๆเฮ้ ซุยร้องเสียงหลงออกมาอย่างตกใจเช่นนั้นเขาดูเศร้าใจแบบสุดๆมุโคดะจึงบอกกับซุยว่าคราวหน้าฉันจะเติมให้ใหม่แน่นอนดังนั้นตอนนี้ต้องขอโทษด้วยนะพอมุโคดะบอกเช่นนั้นซุยก็ตอบว่าได้เลยเจ้านายหลังจากกินเนื้อสัตว์ไปมากแล้วและยังเพลิดเพลินไปกับเยลลี่โยเกิร์ตชามใหญ่พิเศษอีกด้วยยิ่งไปกว่านั้นซุยยังมาขอเยลลี่โยเกิร์ตชามใหญ่พิเศษเติมอีกมุโคดะรู้สึกว่ามันจะสายเกินไปแล้วแต่ว่าซุยตันคงไม่อ้วนไปกว่านี้หรอกใช่ไหมแล้วก็จบตอนที่ 5 ของการสรุปเนื้อหานิยายเรื่องสกิลสุดพิสดารกับมื้ออาหารในต่างโลกเล่มที่ 12 หากข้อมูลมีข้อผิดพลาดประการใดเพื่อนหมีก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆทุกคนเอาไว้ด้วยนะครับสามารถคอมเมนต์ติชมแนะนำหรือคอมเมนต์ข้อมูลที่ถูกต้องไว้ด้านล่างได้เลยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย